สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ชาวราศีมังกรกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่า ทาโรต์ไพ่ยิปซีตรีภพนะคะ ก็จะมาทำนายดวงชะตาของคุณนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน การงานสุขภาพ ความรักหรือว่าเรื่องราวของคนในครอบครัวนะคะ ความรักของคนโสด สถานะไม่ชัดเจนและคนมีคู่ เอ่อ นีน่าก็จะทำนายแบบภาพโดยรวมนะคะ ไม่เจาะจงดวงของใครนะ เพราะฉะนั้นก็ฟังแบบมีสติ ฟังเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตก็พอนะคะ แล้วก็ผู้ที่เกิดแต่วันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ก็สามารถที่จะเข้ามารับฟังคอนเทนต์นี้ได้นะคะ ต้องบอกก่อนว่านี่น่าแบบทำนายแบบภาพโดยรวมนะ แล้วก็ต้องขออภัยทุกท่านนะคะ ที่ออกคลิปล่าช้านะคะ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นช่วงแบบกลางๆเดือนแล้วอ่ะ คือออกช้ามากนะคะ ต้องขออภัยนี่น่ามีคิวตารางงานส่วนตัวค่อนข้างยาวมากนะคะ ค่อนข้างเยอะมาก อย่างที่ทราบกันเนาะ นี่น่าขอเกริ่นให้ให้ฟังนิดนึง อาจจะมีเหตุผลที่ทำให้แบบช่วงนี้อาจจะทำคลิปช้าจนเกินไปก็ก็ขออภัยนะคะ ดวงส่วนตัวก็เยอะมากอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยังมีแบบเป็นเรื่องของคดีความเกิดขึ้นด้วยนะคะ อย่างที่ทุกคนทราบข่าวเนาะว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมตั้งแต่มีเรื่องของ เอ่อ แผ่นดินไหวอะไรก็ตามและหลายๆอย่าง ก็จะมีคนที่เขาได้รับผลกระทบอะค่ะ ใน ในเหตุการณ์นั้นๆอะ เขาก็จะแบบเหมือนเหมือนเขามีความทุกข์แล้วอยากได้ทางออกอะไรประมาณเนี้ย ก็จะทักมาหานีน่าค่อนข้างเยอะมากแต่วันนั้นนะคะ เพื่อหาทางออกหรือบางทีถามถึงคนที่แบบอยู่ใน เอ่อ นี่น่าของด งด งดดู เดี๋ยวไม่ขอพูด มัน มันเป็นภาพของการสะเทือนใจถึงคนที่จากไปในเหตุการณ์นั้น แล้วก็เหมือนแบบเป็น เอ่อ พ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรประมาณเนี้ย คือ คือพูด พูดประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็เหมือนกับว่ามีความห่วง ห่วง คนที่อยู่ตรงนั้น เขาเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ย แล้วมันก็เลยทำให้แบบ ในวันหนึ่งคือทักมาหานีน่าเยอะ ให้นีน่าช่วยสื่อสารให้ สื่ออีกจิตหนึ่งอีกไปถึงอีกจิตหนึ่งของเขาอะให้นะคะ ต้อง ต้องขออภัยที่ ที่ออกคลิปช้า เพราะมันมีเหตุการณ์มีประเด็นประมาณนี้ค่อนข้างเยอะนะคะอ่ะ แล้วก็ฝากผลงานเอาไว้นิดนึงนะคะ นีน่าน่ะ ทำโปรเจกต์ไว้ในช่วงนี้ก็คือเป็น wallpaper นะคะ wallpaper เอ่อ ภาพพักหน้าจอนะคะ หน้าจอโทรศัพท์มือถือนะคะ ซึ่งจัดทำขึ้นโดยของนีน่าเองนะ คือน่าเป็นคนจัดทำเอง เรียงเอง ภาพเองทุกอย่างหมดเลยนะคะ ก็ ราคานะคะก็จะมีราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะใครที่สนใจก็สามารถสั่งจองทำแบบส่วนตัวได้นะคะแบบส่วนตัวก็คือแบบใช้ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดประมาณนี้นะคะแล้วก็ หรือแบบอยากได้แบบโหลดฟรีนะคะเป็นภาพขององค์เทพอย่างเงี้ยก็ก็ได้มีโหลดฟรีได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ฝากหนังสือ Audio-Book นะคะเป็นหนังสือพูดได้อะไรพวกนี้ค่ะก็ฝากผลงานนี้เอาไว้ด้วยนะคะคือทำ <laughs> ทำหลายอย่างมากเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณ ปู่เวทนะคะนี่น่าขอฝากเอาไว้นิดนึงนะคะปู่เวทนะคะ ปู่เวทคืออันนี้คือเป็นองค์จำลองนี่น่าก็ เอ่ออันนี้พกติดตัวพกกระเป๋าใส่กระเป๋าไว้ตลอดเวลาแล้วก็มีแบบห้อยใส่คอเอาไว้ด้วยเช่นกันติดตัวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะก็ขอบคุณปู่เวทมากๆที่ให้การเอ่อเมตตาให้ความเมตตานีน่ามากๆคือตั้งแต่ที่ทำตัวเนี้ยนะคะตอนนี้รุ่นที่สามหมดไปแล้วคือน่าสั่งมารุ่นละหนึ่งร้อยองค์รุ่นที่สามหมดแล้วรุ่นที่สี่ก็กำลังจะหมดแล้วเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็ต้องขอ ขอขอบคุณมากๆขอบคุณมากที่ให้การสนับสนุนนีน่าอานีน่านะคะช่วยสมทบนีน่าขอบคุณมากๆจริงนะคะฝากเอาไว้ด้วยนะคะองค์นี้นะคะใครสนใจก็สามารถสอบถามไปที่แอดมินได้นะคะอ่ะ โอเคอยู่ตรงหน้านีน่าเลยนะคะเวลาทำงานนะคะเรามาเริ่มกันเลยเนาะอ่า Oracle ใบแรกนะคะบอกว่า คำแนะนำของคุณบอกว่าแสงสว่างของคุณจะคอยส่องประกายให้คุณเจิดจรัส แสงสว่างเนี่ยจะเป็นเหมือนแสงสว่างที่คอยนำทางให้กับคุณอยู่รอบๆตัวของคุณคุณจะไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายไม่ได้มืดมิดอย่างที่คุณคิดอย่างแน่นอนเส้นทางนั้นอาจจะไปแบบไหนยังไงก็ช่างจะมืดจะมนอะไรก็ตามสุดท้ายแล้วคุณจะมีแสงสว่างเนี่ยคอยคอยช่วยเหลือคุณอยู่คอยเปิดทางให้กับคุณคอยแบบเหมือนแบบคุณจะไปทางเนี่ยสมมติว่าคุณจะไปเส้นนี้แต่คุณไม่เคยไปเส้นนี้เลยมันอาจจะเป็นเส้นใหม่ที่คุณแบบอยากลองอยากลองไปแต่เราไม่รู้ว่าเฮ้ยการไปรอบนี้ของเรา มันจะมีอะไรรออยู่ตรงหน้าไหมเราไม่รู้เราไม่เห็นหรอกแต่แสงสว่างเนี่ย มันเกิดจากใจของคุณนะแสงสว่างเนี่ยเปรียบเสมือนเทวดาที่คอยคุ้มครองคุณคอยกระซิบบอกคุณว่าต้องไปแบบนี้ต้องทำแบบนี้นะแสงสว่างเนี่ยจะคอยเป็นเหมือนไฟฉายส่องส่องเส้นทางนั้นให้กับคุณนะคะอ่ะโอเคทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะราศีนะคะจะมีราศีที่เกี่ยวข้องคุณในเดือนนี้นะคะเป็นราศีมังกรกันแล้วก็ราศีตุลนะคะ อ่ะจบไปแล้วที่เรามาดู คำแนะนำนะคะในการใช้ชีวิตของคุณนะคะเดือนนี้บอกว่า ราศีมังกร คุณเป็นคนที่มีคุณค่าในชีวิตทุกๆย่างก้าวของคุณจะมีค่าเสมอเพราะฉะนั้นคิดจะทำอะไรจะพูดจะลงมือทำอะไรก็ตามขอให้คุณคิดทบทวนให้มันดีๆก่อนที่จะพูดก่อนที่จะลงมือทำคุณเป็นคนที่มีความล้ำค่าเป็นคนที่สง่างามคุณค่าแก่การที่จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะแล้วก็ คุณอยากทำอะไรในตอนนี้ คุณสามารถลงมือทำเองได้เลย โดยที่คุณไม่ต้องร้องขอให้ใครช่วย ลงมือทำลงมือปฏิบัติได้ และก็การตัดสินใจของคุณในตอนนี้คือ คุณคิดถูกต้องแล้วว่าคุณจะทำอะไรนะคะ เป็นการ เป็นการ เขาเรียกว่านะ เอ่อ มันเป็นลักษณะเหมือนแบบเรา เราค้นพบตัวเองอะว่าเราอยากได้อะไร เราอยากทำอะไรนะคะ ค้นพบตัวตนของเราแล้ว ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเราแล้วว่า เช่น ฉันชอบงานแนวนี้นะ ฉันชอบไปเที่ยวแบบนี้นะ มันจะรู้ รู้จักตัวของเราเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องเด่นๆของคุณนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ เดี๋ยวน่าขอดูนะ สิ่งแรกเลยอะ เป็นเรื่องของการงาน ความคิดที่สร้างสรรค์ การเรียนก็ได้ หรือธุรกิจที่คุณอยากจะทำ หรืออาจจะหมายถึงธุรกิจที่มันค่อยๆเติบโตมากขึ้นมากขึ้น มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอย support แล้วก็ธุรกิจนี้อาจจะเป็นธุรกิจแนวที่แบบว่าฉันทำมานานแล้ว แล้วมันก็จะได้รับความสำเร็จ หรืออาจจะได้รับความชื่นชม ได้รับความเมตตาจากคนรอบข้าง มีคนคอยสนับสนุนไอ้นะสนับสนุน support คุณอยู่รอบๆตัวของคุณด้วยก็ได้ คือน่ามองว่าเป็นเดือนที่คุณจะประสบความสำเร็จมาก คือเรื่องงานนะคะ เดือนนี้นะ อ่ะ เรื่องของอะไรอีก ขอดูซิ เรามาเริ่มกันเลย ขอดู สิบ ใบแรกนะคะ สิบ ใบแรกของคุณนะคะ เจออะไรกันมาบ้างนะคะ เป็นไพ่เดอะสตาร์นะ โอ้ ใบแรกคือสวยมากเลยนะ เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ หกไม้เท้า แปดไม้เท้านะคะ เด็กถือถ้วย เอ่อ สิบดาบนะคะ เอ่อ คิงถือถ้วยนะคะ สองไม้เท้า สามไม้เท้านะคะ ไพ่เดสนะคะ แล้วก็อัศวินถือดาบนะคะอ่ะ เรามาดูสถานการณ์ภาพโดยรวมทั่วไปกันก่อนนะคะ อย่างที่บอกก็คือคุณจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณมากขึ้น หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการทำงานของคุณด้วยเช่นกัน ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเป็นงานแบบ เอ่อ งาน งานประจำ อ่า หรือเป็นธุรกิจส่วนตัว เป็นระบบข้าราชการหรืออะไรก็ตามเนาะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะมีลู่ทางในเรื่องของการทำมาหากินมากขึ้น มีช่องทางใน ในการทำมาหากินมากขึ้น แล้วก็ใครที่มีการวางแผนโปรเจกต์จะทำงานอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มีการปูเอาไว้แล้วอ่ะ มีการปรับแผนโครงสร้างการทำงานทุกอย่างเรียบร้อยแล้วอ่ะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะแบบ ได้เจอจรัสงานของคุณจะออกมาประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจกับคนที่พบคนที่เห็นนะคะแล้วก็ได้รับชัยชนะในการทำงานนะคะคุณจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีบริวารน่ะ เยอะมากขึ้นคอยช่วยเหลือคุณคอย support คุณคอยผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จแต่มันก็จะมีคนที่คุณต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันเป็นบริวารที่อยู่ระดับล่างของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกเลยขอเอ่อในเรื่องของคำเตือนระวังในเรื่องของบริวารก่อนนะคะบริวารที่ที่คุณต้องคอย ระมัดระวังเขาอ่ะจะเป็นผู้หญิงที่อายุประมาณ ยี่สิบห้า แต่ไม่เกิน สามสิบห้า ปี ซึ่งคนนี้จะเอาปัญหาเดือดร้อนมาให้กับคุณในเรื่องของการทำงาน ถ้ายิ่งคุณทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของโลกออนไลน์โลกโซเชียลหรือว่าเป็นการขายทางการการตลาดแบบทางด้านออนไลน์พวกนี้ค่ะให้ระวังว่าอาจจะเอาปัญหาเดือดร้อนมาให้กับคุณแล้วก็อย่าอารมณ์ร้อนในเรื่องของการตัดสินใจ แล้วก็ที่สำคัญในช่วงนี้จะทำอะไรคือคุณต้องมีความรอบคอบไตร่ตรองให้มากๆอย่าใช้ความอารมณ์ร้อนที่คุณมีนะคะมาเป็นตัวเอ่อ เขาเรียกว่านะเป็นตัวขัดที่ทำให้คุณไม่เติบโตนะคะคือบางทีเราอะเรารีบร้อนจนเกินไปมันทำให้คุณผิดพลาดหรือพลาดโอกาสอะไรบางอย่างนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างคุณต้องทบทวนก่อนที่จะลงที่ที่จะลงมือทำและก็ที่สำคัญช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้เรียนรู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน และก็จงใช้ทักษะความรู้ของคุณนะคะประสบการณ์ที่คุณสะสมมานะคะเอ่อค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช้เวลาในการไต่ตรองการแก้ไขแบบไปแบบช้าๆแต่มันจะมีมันจะมีความมั่นคงในการใช้ชีวิตนะคะขอให้คุณมีความรอบคอบแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่อยากให้คุณกลับไปคิดถึงบาดแผลที่คุณเคยเจ็บปวดในอดีตที่ผ่านมาการถูกทรยศการถูกหักหลัง ไม่อยากให้คุณรู้ไม่อยากให้คุณรื้อฟื้นความรู้สึกทางลบพวกนี้ความโกรธแค้นความเสียใจที่เคยผิดพลาดก็ตามนะคะแล้วก็ ลองหาคนที่ มีประสบการณ์ คนที่สามารถสนับสนุนไอเดียของคุณมาช่วยคุณในการทำงานคนที่มีทักษะในการทำงานคนเหล่านี้จะสามารถช่วยคุณให้คุณประสบความสำเร็จได้คนเหล่านี้จะมีความสามารถพิเศษบางอย่างที่ช่วยคุณได้หรือการปรึกษาการรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นคุณไม่สามารถที่จะทำงานคนเดียวได้คุณต้องทำงานที่แบบเป็นทีมถึงจะดีถึงจะประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็อยากให้คุณอะนำทักษะที่คุณมีทรัพยากรที่คุณมีหรือสิ่งที่คุณมีในชีวิตของคุณนะคะเอาไปใช้ในทางที่เป็นประโยชน์กับคนที่ร่วมงานกับคุณกับเพื่อนร่วมโลกของคุณนะคะสิ่งที่คุณมองน่ะบางทีมันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดที่คุณเห็นก็ได้ จงมองคนเหล่านั้นหรือสิ่งเหล่านั้นให้มันแบบทะลุปุโป่งแล้วคุณจะเห็นอะไรบางอย่างนะคะหรือ เอ่อในอีกมุมมองหนึ่ง อ่า นีน่ามองว่า อยากให้คุณ มองโลกภายนอก ด้วยพลังงานบวก คุณมองเห็นโลกภายนอกเป็นยังไง คุณคิดว่าโลกภายนอกที่คุณเจอมันเป็นยังไง ทุกอย่างมันเกิดจากประสบการณ์ของคุณ บาดแผลความเจ็บปวดที่คุณได้รับมา หรือมันเป็นสิ่งที่คุณสะสมเอาไว้ในอดีตของคุณน่ะ อ่า สะสมเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวันก่อน สองวันก่อน สิ่งที่คุณสะสมมันมาน่ะ มันคืออดีต อยากให้คุณลดกำแพงทิฐิบางอย่างลง แล้วก็เปิดใจรับมุมมองใหม่ๆ ที่มีต่อโลกใบนี้ คนบนโลกใบนี้ หรือสถานการณ์ที่คุณเจอ แล้วก็ลองดูว่าสิ่งที่คุณแสดงออกไปนั่นน่ะ ต่อสายตาคนอื่นที่เขาได้พบได้เห็นนะคะ มันตรงกับสิ่งที่คุณคิดเอาไว้ในใจหรือเปล่า ให้คุณอยากให้คุณแสดงออกให้ตรงกับใจที่คุณคิด เนื้อแท้ของคุณ แท้จริงของคุณ ความรับผิดชอบในการกระทำนั้นๆ หรือจุดที่คนอื่นมองเห็นคุณ นะคะ จุดคนที่คนอื่นเขามองเห็นคุณ หรือเขาอาจจะเป็นเหมือนกระจกให้กับคุณน่ะ สะท้อนให้กับคุณได้เห็นอะไรบางอย่าง นะคะ มันจะบ่งบอกเบื้องลึกเบื้องเบื้องลึกเบื้องหลังของคุณได้นะคะ อยากให้คุณ มองโลกในแง่ดี จริงๆคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อยากให้คุณเป็น เป็นเขาเรียกว่านะ เป็นเหมือน เอ่อ เป็นเหมือนคนที่รับแต่พลังงานบวกแบบนี้ตลอดไป อะไรที่เป็นพลังงานลบไม่ดีก็คืออยากจะให้แบบ ให้แบบเขาเรียกว่านะ ไม่ต้องไปรับมันอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็จริงๆนี่น่ามองว่าคุณเป็นคนที่ กระตือรือร้น คุณเป็นคนที่แบบมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตแบบไม่ ไม่ไปอยู่แบบจำเจซ้ำซากอยู่กับแต่แบบเรื่องเดิมๆแบบอยู่เนี้ย เออ นะคะ อ่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ขอดูในเรื่องของ เอ่อ การงานกันก่อนเนาะว่าเดือนนี้ของคุณนะคะ การงานของคุณจะเป็นยังไงนะ อืม โอกาสของคุณอะมันมาแล้วนะในเรื่องของการทำงาน คุณจะมีโชคจากการทำงาน หรือว่าอาจจะแบบได้รับมอบหมายในการทำงานนะคะ อาจจะเป็นงานที่แบบโปรเจกต์ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าคุณจะทำออกมาได้ดี อาจจะมีความเหนื่อยกับคนที่ต้องทำงานร่วมกันกับคุณ อย่างที่น่าบอกไปเมื่อกี้นะคะ บริวารที่อายุ ยี่สิบห้า ไม่เกิน สามสิบห้า เนี่ย เป็นผู้หญิงเนี่ย อาจจะเอา อาจจะเป็นบริวารของคุณก็ได้ใน ในที่ทำงานเนาะ อาจจะเอาปัญหาเดือดร้อนมาให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งแรกเลย คุณต้องมีความใจเย็นกับบริวารกับลูกน้อง กับคนที่ร่วมทีมกับคุณนะ อันนี้คือสิ่งที่นีน่าเตือนไปแต่รอบแรกนะคะ แต่การงานของคุณก็โอเคนะ ความคิดของคุณในช่วงนี้ การทำงานของคุณ อาจจะมีบ้างที่คุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เราทำเต็มที่แล้ว ทำไมมันยังไม่ได้เต็มที่เหมือนที่เราคิด จริงๆนีน่ามองว่าทุกอย่างมันเกิดจากการสะสมประสบการณ์ของคุณด้วยแหละ มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ จะมีความวุ่นวายในเดือนนี้ไหม มีมีความวุ่นวายในการทำงาน แต่คุณจะผ่านไปได้ คุณจะรู้สึกว่าโอเค เราสามารถแก้ไขปัญหาในจุดแต่ละจุดได้ ค่อยๆแก้ทีละปมทีละปมนะคะ หรือบางจุดอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เออมันมันยังโอเคอยู่ ยังโอเคอยู่อะไรประมาณเนี้ย เรายังแบบเฮ้ยไหวอยู่นะอะไรประมาณเนี้ยนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือ support ไหม ก็มี แต่ก็มีบางคนที่น่าเตือนไปแล้วแหละนะคะ ในเรื่องของการ เอ่อเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ ใครที่ทำงานประจำอยู่แล้วก็อาจจะมีการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆในช่วงนี้ หรือใครที่แบบเป็นงานธุรกิจส่วนตัวหรือหรือเป็นงานอะไรก็ตามอ่ะ เดือนนี้คุณจะมีงานเข้ามาเพิ่ม หรืออาจจะแบบว่ามีอีกช่องทางหนึ่งในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของรายได้นะคะ แต่อย่าอารมณ์ร้อนเท่านั้นเองนะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายนน่ะ รายได้ของคุณน่ะ ช่วงนี้อาจจะดูนิ่งๆ มีคนเอาปัญหาเดือดร้อนเรื่องของการเงินมาให้อะ อยากให้ระวังด้วยเช่นกันนะ เดี๋ยวนะ เป็นผู้ชายอายุมากน่าจะประมาณ สี่สิบห้า ปี แต่ไม่เกิน ห้าสิบ ปี คนเนี้ยจะเอาปัญหาเดือดร้อนเรื่องเงินมาให้กับคุณ อ่า คุณอาจจะไม่ได้ทะเลาะกับเขา แต่เขาจะทะเลาะกับคุณ <laughs> คุณไม่ได้เป็นคนหาเรื่องเขา แต่เขาจะเป็นคนหาเรื่องคุณ อยากให้คุณระวัง แล้วก็ ทำเดือนนี้คุณจะมีเงินเก็บ มีเงินเก็บอยู่นะ อ่า ใช้เงินค่อนข้างระมัดระวัง อืม อะไรที่มันไม่จำเป็นนะคะ กับค่าใช้จ่าย ก็พยายามนิดนึงนะคะ อย่าใจ อย่า อย่าใจป้ำเกินไปนะ เออ ใช้ให้มันแบบระมัดระวัง เพราะว่าคุณน่ะมีเงินเก็บก็จริง แต่ว่าก็ไม่อยากให้คุณประมาทนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีคนปัญหาให้กับคุณอยู่นะคะ แต่คุณก็จะ อืม มีทางออกไหม มี มีทางออก คุณจะสงบนิ่งมากขึ้น คุณจะไตร่ตรองมากขึ้น ทบทวนมากขึ้นว่าอะไรควรจ่าย อะไรควรใช้นะ อันนี้คือคุณมีทางออกอยู่แล้วนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของภาระหนี้สินในเดือนนี้ เอ่อ ผ่านไปได้ไหม ผ่านไปได้นะ ผ่านไปได้จะมีคนเก่งคนคนหนึ่งอะมาช่วยคุณ ช่วยในเรื่องของการให้คำปรึกษาคุณ หรืออาจจะหมายถึงว่าให้การหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณทางด้านการเงินช่วยเหลือคุณนะคะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพ สุขภาพของคุณนะคะ สิ่งแรกเลยก็ระวังในเรื่องของแขนขากระดูกเส้นเอ็นเนี่ยให้ระวังด้วยนะ อืม ก็มีการปวดหัวบ่อยๆ ปวดบริเวณต้นคออะไรเงี้ยค่ะ บ่าไหล่พวกนี้ค่ะ แล้วก็ ต่อมไทรอยด์ นิ้วมือ ฝ่ามือ นิ้วล็อกพวกนี้ค่ะ เป็นบัตรคัดจมูกโพรงจมูกของฝ่ามือ นิ้วมือนะคะ แล้วก็มีหัวเข่าด้วย อืม ก็ให้ระวังนะคะ สุขภาพของคุณนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ ความรักกันบ้าง การเงินการงานไปแล้วเนาะ ความรักกันบ้างนะคะ ความรักของ คนโสด อ่ะ เรามาดูของคนโสดกันก่อน ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักของคนโสดนะคะ มี จริงๆคุณไม่ได้ปิดกั้นโอกาสในเรื่องของความรักเลย มีใครเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณก็จะแบบพร้อมที่จะ เอ่อ เปิดทาง เปิดทาง แล้วก็ในเดือนนี้คนโสดคุณจะได้เจอคนอยู่ประมาณสองคน เหมือนคุณมีตัวเลือกอะ มันจะมีคนคนหนึ่งที่คุณชอบ อีกคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณก็จะแบบ ไม่ได้ชอบอะไรมาก แต่จะมีอีกคนหนึ่งที่คุณชอบมากๆอะ คนโสด แต่เผอิญว่าคนที่คุณชอบมากๆอะ อ่ะ นี่น่ามีความรู้สึกว่าเขาน่าจะยังไม่ใช่คู่ของคุณ อาจจะเป็นเพียงแค่คนแบบผ่านมาแล้วผ่านไป แค่ ผ่านมาพูดคุยทักทายกับคุณเท่านั้นเอง อาจจะไม่ใช่แบบอารมณ์เหมือนแบบในระยะยาว ความสัมพันธ์แบบระยะยาวนะคะ คุณจะได้เจอคนคนนี้เข้ามาในชีวิตนะคะ ก็รอก่อนนะ คนโสดนะ อ่ะ ไปแบบเร็วๆกันเลยนะคะ ความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ ความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจน คุณแล้วก็คนที่คุยอยู่ในตอนนี้ คุณดู ไม่ค่อย คุณดูไม่ค่อยมีความสุขกับคนที่คุณคุย คุณรู้สึกอึดอัดซะมากกว่า และเขาเองก็ ดูเหมือนจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสมหวังในเรื่องของความรักด้วยเช่นกัน นะคะ แล้วคนคนนี้ที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย คนนี้จะใช่คู่แท้คุณไหม ไม่ ยังไม่ใช่หรอก มันเป็นเพียงแค่เหมือนโอกาสที่แบบว่า มาเจอกัน มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันและกัน มาพูดคุยกันเท่านั้นเอง อืม แต่ถ้าจะให้แบบเป็นคู่แท้จริงยังไม่ใช่คนนี้นะ คน คนที่คุณกำลังคุยคุยอยู่ณปัจจุบัน เพราะคุณดู ดูแบบเหมือนคุณทนทนคุยอ่ะ <laughs> ต้องใช้คำว่าเหมือนทนคุยไปแค่นั้นแหละ อะไรเงี้ย ถามคำตอบคำแค่นั้นเอง แล้วก็แบบเหมือนอึดอัดเวลาที่ที่คุยกับเขาอะไรเงี้ย ดูไม่ได้มีความสุขเลยอะไรประมาณนั้นนะคะ อ่ะ โอเค ความสัมพันธ์แบบสามีภรรยาบ้าง ความสัมพันธ์แบบสามีภรรยานะคะ อืม ความรักดีมาก ดูไม่มีอุปสรรคหรือมีปัญหาอะไรเลย แล้วก็ที่สำคัญคุณเป็นคนที่รักครอบครัวมาก รัก ใครเขาเรียกว่านะ รักพ่อ รักแม่ ลูก สามีภรรยา คุณดูแล take care ทุกคนในครอบครัวเป็นอย่างดี ไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรเลย แล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตคู่มากๆ แล้วก็เขาเองก็เป็นคนที่ ร่าเริง เป็นคนที่สดใส เป็นคนที่รับผิดชอบในการ ในการเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วย แล้วก็ คือนั่นรู้สึกว่าคุณในช่วงนี้คุณดูมีความสุข มีความ happy กับการใช้ชีวิตน่ะ มัน มันไม่ มันไม่ได้มีอารมณ์เหมือนแบบจะทะเลาะกันน่ะ ถึงจะมีในเรื่องของการทะเลาะกันเกิดขึ้นบ้างก็ตาม มันก็แบบจบไปในแป๊บๆ เหมือนมันเคลียร์กันได้ เหมือนมันคุยกันได้แล้วแหละ เออแบบโอเคจบแค่เรื่องนี้นะ ก็ไปต่อ ไปต่อเถอะอะไรประมาณเนี้ย ไปกันต่ออะไรประมาณเนี้ยนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยในชีวิตคู่นะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะ ที่สำคัญก็คือการรักษาศีลห้าให้ครบนะคะ มันจะเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณได้ทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แล้วก็สุจริตในหน้าที่ของตัวเองนะคะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ